แต่แฟรงกี้เดยองอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าแมนยูอ่ะถ้าได้มาจะดีมากเลย เพราะว่ามันจะทำให้เทนฮากเนี่ยรู้เลยว่าจะเล่นแบบไหน มันเหมือนกับว่าตอนนี้เทนฮากมาเป็นโค้ชแมนยูสิ่งที่เขาได้รับมามันเหมือนมีโครงรถโครงอันหนึ่งอ่ะนึกออกไหมแต่ว่าเขาจะต้องเลือกว่าเดี๋ยวเขาจะทำเครื่องแบบไหนใส่เทอร์โบอะไรทำช่วงล่างยังไง ถ้าได้แฟรงกี้เดยองมามันเหมือนได้เครื่องยนต์ที่เขาต้องการมาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างอื่นมันเป็นอะไรที่ตกแต่งแล้วทำง่ายถ้าคุณมีเครื่องยนต์แล้ว คุณรู้แล้วว่าเครื่องยนต์ของทีมคุณอ่ะเป็นยังไง ผมพูดตอนนี้เลยนะ ผมไม่รู้หรอกว่าฤดูกาลนี้ใครจะย้ายไปไหนบ้าง แต่ผมกล้าบอกถ้าแมนยูดึงแฟรงกี้เดยองมาได้นะแฟรงกี้เดยองมาแมนยูอ่ะคือการที่ซื้อตัว top 3ของตลาดนี้เลย ถ้าแมนยูดึงแฟรงกี้เดยองมาได้นะเว้ยยังไงก็ตามในราคานี้นะ ในราคาที่ต่ำกว่า100 ล้านนะที่ได้มาเนี่ย70-80 ล้านเนี่ย perfect เลย top 3แน่นอนกับการดึงตัวมาก่อนเปิดฤดูกาลเพราะว่ากองกลางระดับเนี้ยแล้วมีอนาคตอีกนะ มันมีน้อยมากที่คุณจะซื้อ เพราะฉะนั้นกองกลางสาย playmaker ที่มีทักษะเยอะเนี่ยมันน้อยมาก ถ้าแมนยูได้ระดับเดยองมานะ คุ้มแล้ว